ดวงชะตาราศีพฤษภ ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับความท้าทาย และโอกาสใหม่ๆ มากมาย เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตในหลายๆด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก และการพัฒนาตนเองลองมาดูกันว่าดวงชะตาของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับความท้าทาย ในหน้าที่การงานอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน แต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะสิ่งเหล่านี้ จะเป็นโอกาสอันดีในการพิสูจน์ความสามารถของคุณดาวอังคารที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะเพิ่มพลังและความมุ่งมั่นในการทำงานทำให้คุณมีไฟในการทำงานมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจจะรู้สึกกดดันจากงานที่สะสมมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แต่ด้วยความอดทน และความขยัน ที่เป็นคุณสมบัติเด่นของชาวราศีพฤษภคุณจะสามารถจัดการกับงานเหล่านั้น ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่าลืมแบ่งเวลาให้ดีและอย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานเมื่อจำเป็น ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณจะได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นผู้นำมีโอกาสที่คุณจะได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญหรือได้เป็นหัวหน้าทีมในงานใหม่ๆนี่เป็นโอกาสทองที่จะแสดงให้ผู้บังคับบัญชาเห็นถึงศักยภาพของคุณใช้ความละเอียดรอบคอบและความมุ่งมั่นของคุณให้เต็มที่แต่ก็อย่าลืมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย ในช่วงปลายเดือนคุณอาจจะเจอกับอุปสรรคบางอย่างในการทำงาน อาจจะเป็นความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือปัญหาทางเทคนิคแต่ด้วยความอดทน และการแก้ปัญหาอย่างมีสติคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ใช้โอกาสนี้ในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะการจัดการปัญหาของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์งานดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านอาชีพของคุณจะนำโชคลาภ และโอกาสดีๆมาให้อย่าลืม เตรียมตัวให้พร้อมและแสดงความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง ด้านการเงิน ในเรื่องของการเงินเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการวางแผนและจัดระเบียบทางการเงินสำหรับชาวราศีพฤษภดาวเสาร์ที่โคจรผ่านบ้านทรัพย์ของคุณจะกระตุ้นให้คุณมีความรับผิดชอบ และระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายมากขึ้น ช่วงต้นเดือนคุณอาจจะรู้สึกกังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นหลังจากช่วงเทศกาลปีใหม่ นี่เป็นโอกาสดีที่จะทบทวน และปรับปรุงงบประมาณของคุณลองนั่งลง และวิเคราะห์รายรับรายจ่ายของคุณอย่างละเอียด หาวิธีลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและวางแผนการออมเงินในระยะยาว ในช่วงกลางเดือนคุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน อาจจะเป็นโบนัสพิเศษ หรือรายได้เสริมจากงานพิเศษ แต่อย่าเพิ่งใจร้อน ใช้เงินก้อนนี้ให้คิดถึงการลงทุน หรือเก็บออมเพื่ออนาคตแทนดาวพุธที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ในการหาวิธีเพิ่มรายได้อย่าลังเลที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ แต่ก็ต้องระมัดระวังและศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน ตัดสินใจลงทุน ช่วงปลายเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อาจจะเป็นค่าซ่อมแซมบ้าน หรือค่ารักษาพยาบาล แต่ด้วยการวางแผนที่ดีในช่วงต้นเดือนคุณจะสามารถรับมือกับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ได้ โดยไม่กระทบกับความมั่นคงทางการเงินของคุณมากนัก สำหรับผู้ที่กำลังคิดจะลงทุนเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการศึกษา และวางแผนแต่ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนขนาดใหญ่ ใช้เวลานี้ในการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับตลาดการเงิน และวิธีการลงทุนต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสในอนาคต โอกาสที่เข้ามา เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งโอกาสใหม่ๆ สำหรับชาวราศีพฤษภดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านราศีของคุณจะนำพาโชคลาภ และโอกาสดีๆมาให้แต่คุณต้องพร้อมที่จะคว้าโอกาสเหล่านั้น เมื่อมันมาถึง ในด้านการงานคุณอาจจะได้รับข้อเสนอให้เข้าร่วมโปรเจกต์ใหม่ ที่ท้าทาย และน่าสนใจหรืออาจจะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งนี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถ และพัฒนาทักษะใหม่ๆ อย่าลังเลที่จะรับความท้าทายนี้แม้ว่ามันอาจจะทำให้คุณต้องออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเอง ในด้านการเงินอาจมีโอกาสในการลงทุน หรือหารายได้เสริมเข้ามาแต่ต้องระมัดระวังและศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน ตัดสินใจอย่าให้ความโลภ หรือความเร่งรีบมาบดบังวิจารณญาณของคุณ ในด้านความสัมพันธ์คุณอาจจะได้พบกับคนใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณในทางที่ดีขึ้น อาจจะเป็นเพื่อนใหม่ ที่มีความสนใจคล้ายกันหรือคนรักที่เข้าใจคุณอย่างลึกซึ้งเปิดใจให้กว้างและพร้อมที่จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ นอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเข้ามาเช่น การได้เข้าร่วมสัมมนาหรือคอร์สเรียนที่น่าสนใจใช้โอกาสนี้ในการเพิ่มพูนความรู้และทักษะของคุณ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอาชีพของคุณในระยะยาว อย่างไรก็ตามจำไว้ว่าโอกาสไม่ได้มาเคาะประตูบ้าน เราเสมอไปบางครั้งเราต้องออกไปแสวงหามันด้วยตัวเอง ดังนั้นอย่าลังเลที่จะออกจากพื้นที่สบายของคุณ และลองทำอะไรใหม่ๆ คุณอาจจะประหลาดใจกับสิ่งที่คุณค้นพบ ด้านความรัก สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันในความสัมพันธ์ดาวศุกร์ที่โคจรผ่านราศีของคุณจะเพิ่มความหวานชื่น และความเข้าใจระหว่างคุณกับคู่รัก ในช่วงต้นเดือนคุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกำลังเข้าสู่ช่วงที่มั่นคง และลงตัวมากขึ้น นี่เป็นเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนแต่งงานการซื้อบ้าน หรือการเริ่มต้นธุรกิจร่วมกันการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจ จะช่วยให้คุณและคู่รักเข้าใจความต้องการและความคาดหวังของกันและกันมากขึ้น